เฮาเลยใส่กับวางนี่พี่น้องเฮาเห็นหูพังพอนเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่ กับพี่น้องนี่เนาะ
กับแบบนี้
หอมเต่า นี่พี่น้องมาน้ำเต่า หวานเนี่ยพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคู่ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวกีบ้านนาคนเดินป่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวกีบ้านนาก็เข้ามาป่าอีกเลยพี่น้องเฮาสิมาหาใส่กับนี่เนาะ นี่กับเฮาพี่น้อง เนาะ เฮาสิเอาเหยื่อมันก็คือมันพี่น้องเนาะ นี่ มันหัวมันเนาะ เฮาสิเอาไปใส่กับหนูพี่น้องเนาะกับหนูทองขาวหนู แดงเนาะ <coughs> หนูหยังก็แล้วแต่นะพี่น้องเขาว่าถือกะเอาเบิดเนาะ เพราะว่าเฮากะ บ่ได้เข้าป่านี่ หลายมื้อหลายวันเลยเนาะพี่น้องหลายแต่เฮาอยู่นำไร่นำนาเนาะเพราะว่า เพราะว่ายัง หลังจากกำลังแล้วเข้าเมื่อกี้นี่เลยพี่น้องเนาะบัดนี้เราก็สิไปกันเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปใส่ทางในพี่น้องมงฮูกกเนาะเราสิเข้าไปใส่ เราก็กลับมาใส่กับหนูในในดงนี่ เป็น ครั้งที่สองที่สามเลยพี่น้องเนาะ เมื่อก่อนเราก็ใส่อยู่ น้ำไร่น้ำนาเนาะ แต่บัดนี้เราสิมาใส่อยู่น้ำดงพี่น้องว่าสิถือหรือบ่เนาะ เดี๋ยวเราก็ใส่แล้วเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็สิเป็นบรรยากาศ ตอนแรกเนาะพี่น้อง โอ้ ในป่าในดงเนาะโอ้ใบไม้สวยงามอีหลีพี่น้องเนาะ นี่เราก็มาพบอะไรพี่น้องมองเขาสิใส่เนาะเป็นต้นหนาว โอ้เฮาเห็นหูพี่น้องจะหูอิหยังเนาะ เฮาเลยใส่กับวางนี่พี่น้องเฮาเห็นหูนะพี่น้องเฮา หูเกี้ยงเกี้ยงเข้าไปในอีกเนาะ โอ้โหหูอิหยังพี่น้อง เกี้ยงขนาดนี้ เข้าไปในอีกพี่น้อง ดูว่าหูนูบ่เนาะ ยันหูนูอันนั้นพี่น้อง นูผูกนูแพงบ่เนาะหรือว่า หูพังพอนเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่ กับไว้นี่เนาะ กับดัก หน้าหูมันพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปหาใส่ใหม่เนาะพี่น้องหัวใส่อยู่นี่ เห็นบ่มันเฮาเฮาใส่ ใส่พี่น้องกับเฮา กับเฮาใส่อยู่ในเนาะเพราะมันเกลี้ยงขนาดพี่น้องเฮา หูอาจจะเป็นแต่ใดเฮาก็ลองใส่เบิ่งนะพี่น้อง โอ้ตัวนี้พื้นโคนหกดีพี่น้อง โอ้มาเจอหม่องคักเลยพี่น้องเฮาสิใส่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิใส่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิตั้งกล้องไว้เนาะ มันเฮาก็ใส่หัวบักใหญ่เลย เฮาตัดเฮาก็เอาบักใหญ่เลย ใส่ลงมือ อ้าต้นไม้อิหยังนี่พี่น้อง ขาเป็นเทงปังทางเนาะ เป็ดแข็งเป็ดคา มาเห็นหมองนี่ก็หกโอ้ แต่หมองคักๆนี่พี่น้อง เดี๋ยวนะใส่แล้วเลยพี่น้องเฮาพัดลงผ้าเนาะ ลืมเอา ลืมเอาผ้าเดี๋ยวเฮาสิไปนำ หาก่อนพี่น้องว่าอยู่ไสเนาะ อยู่หม้องใดเด้บาดนี้ <coughs> เดี๋ยวนี้เราก็เจอผาเราเลยพี่น้อง เราสิเลาะไป ใส่ หม้องใหม่เนาะ ลงผาหม้องเราใส่กับ เดี๋ยวนี้กลับเราก็ยังสองหลังพี่น้องเนาะ เราก็สิได้ เลาะหาใส่ต่อไปเนาะ บ่รู้ว่า สิไปใส่หม้องใดพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็สิหาบ่อนใส่คักๆเลยพี่น้องเนาะ ยังสองหลังเนาะ ก็ให้ใส่ บ่อนดีๆนะพี่น้อง มอง เบิ่งคืออยู่เนาะ หาทรงหม้องคือๆอยู่เราจะสิใส่ เพราะสองหลังนี่มันก็ โอ้คอนพี่น้องแต่ว่า คอนสูงเราบ่ได้ใส่ อ้อพวกองยานี่ก็มองคักบ่คักพี่น้องเนาะ โอ้ คนบ่นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปใส่พี่น้อง คนตัวนี้คือคักเด้อ โอ้ โอ้ ใส่บ่ คนสูงพี่น้องเดี๋ยวเราสิใส่ถึง โอ้ คักเด้อพี่น้อง มันน่าสิมาเที่ยวโน่เนาะ โอ้ยังบ่คัก ตัวนี้ยังบ่คักเท่าตัวนั้นตัวนั้นเห็นแล้วคักเลยพี่น้องอยู่ทางหน้าเนาะ อ๋อ มันเอาอิหยังมากิน เขาเนี่ยมาใกล้ๆเราก็เห็น โอ้ อืม มันโกนเข้าขนาดนี้ โอ้ โอ้ยมันเที่ยวพี่น้อง กลัวมันเกี่ยงพี่น้อง โอ้ โนนเที่ยวขนาดนี้ เดี๋ยวสิวางกับใส่เนาะพี่น้อง เอาเรือลังสุดท้ายพี่น้องมาเพาะหมูนี่แห้งคักเนาะ บนใส่เฮา โอ้มันเที่ยวขนาดพี่น้อง โอ้ กับของ โอ้หมูมันเที่ยวขนาด บัวมันสิมาหรือบ่มื้อแรกเนาะแต่ว่าเห็นมันเกี่ยงขนาดพี่น้อง เห็นหอนมันเอาอิหยังมากินเนาะ อุ้ย ในกล่องอาจสิบ่เห็นเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่บ่กี่เห็นเนาะ มันอยู่ทางในเพราะมันมืดพี่น้องมันอยู่ในโกนมันเอาหมากไม้หมากตอกมากินเนาะ ไปเอาใส่แล้วเลยพี่น้อง เอาก็สิเมื่อเนาะ ทางเฮาสิไปอีกพี่น้อง สิออกเมื่อก็มีแต่หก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 เนาะ อ๋อ คือไอ้สังพี่น้อง เครือตัวนี้ก็มันสิเที่ยวแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นเครือใหญ่เนาะลงไปพู้น พู้นพู้นลงไปพู้นแล้วพี่น้องพู้นเนาะ หนูมือสิขึ้นมากินหมากไหม้ ส่วนหมากหวานหมากพี่น้องเห็นบ่หมากหวา เนาะอยู่เทิงหมากหวา เดี๋ยวมันห่วงเบิดเลย ว้าวเฮาย่างมาไปเฮามาเจอเห็ดพี่น้องจักเห็ดอิหยังเนาะ อ๋อ นี่พี่น้องเห็นบ่ เห็ดอีสังพี่น้องรู้จักบ่ อ๋อจะมัน แล้วก็แม่นเบิดพี่น้องพี่นี่เห็ดเห็ดไปกันเบิดเลย โอ้ เห็ดเบื่อนะพี่น้องเนาะสงสัยเนาะ เห็ดก็รู้จักว่ารู้แต่ว่าเห็ดเบื่อนะพี่น้องบ่บ่รู้ว่า เห็ดหยังเนาะอ๋อ นี่ก็สิเป็นหมากไหมพี่น้องเฮากินได้เนาะ มันเขาสิเอิ้นหมากน้ำเต้าพี่น้องเนาะบ้านพี่น้องเอิ้นหมากหยังเนาะ หมากน้ำเต้าเด้อพี่น้อง อืมเฮาก็มา เจอหมากน้ำเต้าอีกแล้วพี่น้องนี่เนาะ หมากน้ำเต้านี่พี่น้อง สามารถกินได้เนาะเดี๋ยวเราสิกินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มีหมุด นี่ก็ได้อีกเลยปุ่มหนึ่งพี่น้องเนาะ มาน้ำเต้า หวานเนี่ยพี่น้อง ข้างบนกินหวานเนาะ เอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอกกี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิ ไปใส่กับ คลิปมื้ออื่นมันก็สิยาวโพดนะพี่น้องเฮาก็สิปิดคลิปตอนใส่นี่เลยเนาะพี่น้องตอนยามเฮาก็สิเฮ็ดเป็นอีก คลิปหนึ่งเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องบอกกี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง